ตอนที่ 189 มีคำขออะไรอีกไหม เมื่อออกมาจากห้องทำงานของรองนายกเทศมนตรีเจียงเสี่ยวไปอารมณ์ดีมาก แม้ว่ารองนายกเทศมนตรีจางจะยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนเรื่องโรงงานฟิล์มพลาสติกและพื้นที่อุตสาหกรรม 500 หมู่แต่เจียงเสี่ยวไปคาดเดาว่าทั้งสองเรื่องนี้น่าจะประสบความสำเร็จ หลังจากนี้เขาก็แค่ต้องรอ รองนายกเทศมนตรีจางไม่ได้ให้เจียงเสี่ยวไปรอนาน3วันต่อมาเขาก็ให้ข้อสรุปของทั้งสองเรื่องนี้ ตามที่เจียงเสี่ยวไปคาดการไว้เป็นไปไม่ได้เลยที่กิจการรัฐวิสาหกิจอย่างโรงงานฟิล์มพลาสติกเมืองชิงโจวจะขายให้เขาได้อย่างไรก็ตามหลังจากการหารือกันภายในที่ประชุมพวกเขาตกลงที่จะให้สิทธิ์ในการดำเนินงานแก่เขาผ่านข้อตกลงตามสัญญา ตั้งแต่ปี 1978 การทำสัญญารัฐวิสาหกิจกับเอกชนได้ดำเนินการตามหลักการลงนามสัญญาร่วมกับรัฐรับประกันจ่ายค่าธรรมเนียมการทำสัญญาทำกำไรได้มากเก็บได้มากหากขาดทุนต้องรับผิดชอบเองตราบใดที่เจียงเสี่ยวไปตกลงจ่ายค่าธรรมเนียมการทำสัญญาตามที่รัฐบาลเมืองเสนอเขาก็สามารถลงนามในสัญญาได้ ค่าธรรมเนียมสัญญาพื้นฐานกำหนดไว้ที่ 50,000 หยวนต่อปี ตอนที่เจียงเสี่ยวไปเห็นจำนวนเงินเขายังนึกว่ามองผิดไปด้วยซ้ำ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า รองนายกเทศมนตรีจางถามขณะขมวดคิ้ว นี่เป็นข้อสัญญาที่ดีที่สุดที่รองนายกเทศมนตรีจางสามารถต่อรองมาให้เจียงเสี่ยวไปแล้วหากเจียงเสี่ยวไปไม่เต็มใจที่จะจ่ายแม้แต่ค่าธรรมเนียมรายปีขั้นต่ำ 50,000 หยวนเรื่องนี้ก็คงดำเนินการต่อไปไม่ได้ มีปัญหานิดหน่อยครับ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้า รองนายกเทศมนตรีจางพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าถ้าคุณคิดว่าค่าธรรมเนียม 50,000 หยวนต่อปีมันมากเกินไป ก่อนที่เขาจะพูดจบประโยคเจียงเสี่ยวไปก็พูดแทรกขึ้นว่าไม่ใช่ว่ามันมากเกินไปแต่มันน้อยเกินไปต่างหากครับ รองนายกเทศมนตรีจางมองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยความประหลาดใจและสับสนเล็กน้อย เรื่องแบบนี้มักมีแต่ผู้คนบอกว่าแพงเกินไปเขายังไม่เคยเห็นใครบอกว่ามันน้อยเกินไปมาก่อน คุณหมายความว่ายังไงรองนายกเทศมนตรีจางถาม เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าผมคิดว่าผมสามารถจ่ายค่าธรรมเนียมรายปีเพิ่มได้อีกเล็กน้อย รองนายกเทศมนตรีจางจ้องไปที่เจียงเสี่ยวไปเขาไม่เชื่อว่าชายคนนี้จะสมัครใจขอขึ้นค่าสัญญาเองโดยไม่มีเหตุผลเขารู้สึกว่าเจียงเสี่ยวไปกำลังมีความต้องการบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผย คุณคิดจะจ่ายเท่าไหร่รองนายกเทศมนตรีจางถามอย่างระมัดระวัง เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าผมจะจ่ายค่าสัญญาเริ่มต้นที่ 100,000 หยวนในปีแรกจากนั้นเราจะหารือเรื่องการจ่ายเพิ่มขึ้นทีละน้อยในปีต่อๆไป แม่เจ้าเขายินดีเพิ่มค่าธรรมเนียมสัญญาเป็น2เท่าทันที แถมเขายังเสนอจะจ่ายเพิ่มทุกปีอีกด้วย รองนายกเทศมนตรีจางหรี่ตาเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเจียงเสี่ยวไปถึงทำเช่นนี้เพราะเขาไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์อะไรต่อเจียงเสี่ยวไป คุณไม่ใช่คนทำอะไรโดยไม่เกิดประโยชน์พูดออกมาคุณต้องการอะไรรองนายกเทศมนตรีจางกัดฟันถาม เจียงเสี่ยวไปหัวเราะเบาๆและพูดว่าคุณรู้จักผมดีรองนายกเทศมนตรีจาง เขารีบบอกความต้องการของเขาออกไปโดยไม่อ้อมค้อม เขาเพียงขอให้เพิ่มเงื่อนไขในสัญญาว่าเมื่อใดก็ตามที่โรงงานฟิล์มพลาสติกชิงโจวต้องการเปลี่ยนผู้ดำเนินงานขายกิจการหรือโอนกิจการเป็นของเอกชนตามราคาต่ำสุดที่รัฐบาลเสนอรัฐบาลเมืองชิงโจวจะสามารถกระทำการดังกล่าวได้ก็ต่อเมื่อเขายกเลิกสัญญาด้วยตนเองแล้วเท่านั้น บนพื้นฐานของราคาขายขั้นต่ำของรัฐบาลเฉพาะในกรณีที่เขายกเลิกการซื้อเท่านั้นรัฐบาลเมืองชิงโจวจึงจะได้รับอนุญาตให้ขายโรงงานให้กับนิติบุคคลหรือบุคคลอื่นได้ แค่นี้เองหรือ รองนายกเทศมนตรีจางถามด้วยความประหลาดใจ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าอย่างจริงจังครับแค่นั้น รองนายกเทศมนตรีจางหัวเราะเบาๆถ้านั่นคือเงื่อนไขเดียวคุณก็ไม่ต้องกังวลเพราะรัฐวิสาหกิจไม่สามารถขายให้กับเอกชนได้ เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าใครจะรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร รองนายกเทศมนตรีจางยังคงจ้องมองเจียงเสี่ยวไปอย่างงุนงงคล้ายกับว่าคำพูดของชายหนุ่มผู้นี้มีความหมายลึกซึ้งแฝงอยู่ หรือเขารู้อะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่รู้ หรือบางทีเขาอาจมีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับนโยบายในอนาคต อย่างไรก็ตามไม่นานเขาก็ส่ายหัวอีกครั้งเช่นเดียวกับที่เจียงเสี่ยวไปได้กล่าวไว้ใครจะรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ด้วยสถานะและตำแหน่งของเขาจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้รับข่าวการเปลี่ยนแปลงนโยบายเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจเลยเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับแผนใดๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงนโยบายดังกล่าวและแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงก็ยังไม่แสดงท่าทีจะดำเนินการใด ฮ่าฮ่า ขนาดเขายังเป็นเช่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเจียงเสี่ยวไป ผมตกลงกับคำขอของคุณ รองนายกเทศมนตรีจางกล่าวว่าอย่างไรก็ตามคุณต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการจ่ายค่าจ้างของพนักงานที่มีอยู่ในโรงงานฟิล์มพลาสติกและจ่ายค่าธรรมเนียมสัญญารายปีให้ตรงเวลามิฉะนั้นคุณจะต้องรับผิดชอบ ไม่มีปัญหาครับ เจียงเสี่ยวไปเห็นด้วยโดยไม่ลังเล ด้วยค่าธรรมเนียมสัญญารายปีเพียง100,000 หยวนมันไม่ต่างอะไรจากการรับโรงงานฟิล์มพลาสติกเมืองชิงโจวขนาดใหญ่มาฟรีๆเลย เขาไม่กลัวที่จะเผชิญกับปัญหาของโรงงานฟิล์มพลาสติกเลย ถ้าสินค้าไม่ดีเขาก็จะเปลี่ยนสินค้า ถ้าบริหารจัดการไม่ดีเขาก็จะนำระบบการจัดการของตัวเองไปใช้ ถ้าช่องทางการขายไม่ดีเขาก็จะหาช่องทางใหม่ ฮ่าฮ่า แม้แต่คนงานเขาก็ไม่กลัวด้วยระบบใหม่และแรงจูงใจด้านเงินเดือนเขามั่นใจว่าจะสามารถกระตุ้นความกระตือรือร้นของคนงานได้ในอนาคตคนมีความสามารถจะสูงขึ้นและผู้ที่ตามไม่ทันก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สำหรับผู้ที่ยังไม่ปฏิบัติตามเขาก็มีวิธีแก้ไขอยู่ในใจเช่นกัน พวกเขายังคงได้รับค่าจ้างและค่าชดเชยตามสมควรแล้วลาออกกลับบ้านไปใช้ชีวิตบั้นปลายได้เลย ปัจจุบันค่าจ้างแรงงานต่ำมากจริงๆ ปกติเงินเดือนของแรงงานแต่ละคนจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 หยวนเท่านั้นแม้ว่าคนงานทั้งหมดในโรงงานฟิล์มพลาสติกจะไม่ยอมทำงานอยากเอาแต่กลับบ้านแต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็จะอยู่ที่เพียงไม่กี่พันหยวนต่อเดือนเท่านั้น เขาสามารถแบกรับต้นทุนนี้ได้อย่างสบาย ฮ่าฮ่า แต่เขาเชื่อว่าด้วยระบบการจัดการขั้นสูงและโครงสร้างเงินเดือนที่สูงขึ้นตามลำดับพนักงานส่วนใหญ่สามารถเปลี่ยนมุมมองและนิสัยเปลี่ยนจากการเป็นภาระให้กับบริษัทไปสู่การเป็นผู้มีความสามารถที่สร้างมูลค่าให้กับบริษัทได้ ดังนั้นเขาจึงไม่กังวลเลย สำหรับพื้นที่อุตสาหกรรม 500 หมู่นั้นง่ายกว่ามาก ยังคงตั้งอยู่ทางใต้ของเมืองชิงโจวติดกับที่ดินของโรงงานผลิตเครื่องปรุงรส อย่างไรก็ตามแม้ว่าพื้นที่นั้นได้รับการวางแผนให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมเมืองชิงโจวนอกเหนือจากโรงงานผลิตเครื่องปรุงรสของเขาแล้วยังไม่มีบริษัทอื่นใดตั้งถิ่นฐานที่นั่นเขาสามารถเลือกสถานที่ใดก็ได้ที่เขาต้องการ ต่อไปคือขั้นตอนการทำเรื่องขอใบอนุญาตและโอนกรรมสิทธิ์รองนายกเทศมนตรีจางจึงให้ติงจวินเจียและเจียงเสี่ยวไปจัดการร่วมกันและทุกอย่างก็ผ่านไปอย่างราบรื่น เหมือนทุกครั้งไม่มีผิดสัญญาและกรรมสิทธิ์ทั้งหมดเป็นชื่อของหลินเจียอิน เสี่ยวไปขอบคุณนะ เมื่อเห็นว่าเจียงเสี่ยวไปได้จดทะเบียนธุรกิจทั้งหมดภายใต้ชื่อของเธอนี่เป็นความไว้วางใจและความเสน่หาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผู้ชายคนนี้สามารถแสดงต่อคนเป็นภรรยาได้หลินเจียอินจึงขอบคุณเขาด้วยสีหน้าเปี่ยมสุข เรียกผมว่าสามี เจียงเสี่ยวไปรีบแก้คำเรียกให้เธอ ใครๆก็สามารถเรียกชื่อเขาได้แต่มีเพียงภรรยาเท่านั้นที่สามารถเรียกเขาว่าสามี ได้ สามี หลินเจียอินเรียกเขาเสียงเบาสีหน้าของเธอดูเขินอายจนแก้มแดงหูแดง เจียงเสี่ยวไปยิ้มอย่างมีความสุขและขบขันอยู่ในใจภรรยาของเขาขี้อายจริงๆนี่มันก็แค่เรียกเขาว่าสามีเท่านั้นเอง แต่ท่าทางขี้อายของภรรยาเขาช่างสวยงามจริงๆเขาชอบมาก ตั้งแต่นี้ไปคุณควรเรียกผมแบบนั้น เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างเอาแต่ใจ เขาไม่เชื่อหรอกว่าถ้าพูดซ้ำๆแล้วเธอจะยังไม่ชินกับมัน หลินเจียอินพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง เจียงเสี่ยวไปมีความสุขมากรอยยิ้มซุกซนปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเขาเอาละไหนเมียจ๋าลองพูดอีกครั้งสิ หลินเจียอินอดไม่ได้ที่จะกลอกตาใส่เจียงเสี่ยวไปผู้ชายคนนี้หน้าหนามากทำไมเขาถึงแสดงความรักได้ประเจิดประเจ้อขนาดนี้นะ เธอไม่ได้มีผิวหน้าที่หนาขนาดนั้นและจะไม่ยอมเรียกเขาแบบนั้นแน่นอนหญิงสาวจึงกระทืบเท้าแล้ววิ่งหนีไปด้วยความเขิน เจียงเสี่ยวไประเบิดหัวเราะทันที เฮ้อตอนนี้คุณอาจวิ่งหนีได้แต่มาดูกันว่าคืนนี้คุณจะวิ่งหนีผมไปไหนได้ ทุกวันนี้ทั้งเจียงชาและเจียงถิงต่างนอนด้วยกันในตอนกลางคืนซึ่งเจียงเสี่ยวไปมีความสุขที่ได้ใช้เวลา2 ต่อ 2กับหลินเจียอินมาหลายวันแล้ว คืนนี้เขาตั้งใจจะเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ ฝึกภรรยาให้เรียกเขาว่า สามี เมื่อคิดถึงภาพที่ยอดเยี่ยมนั้นเจียงเสี่ยวไปก็รู้สึกว่ากระดูกของเขาลั่นกรอบขึ้นมาทันที เขากำหมัดแน่นวันนี้เขาจะสู้ เขาต้องจัดให้หนัก